สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ทีมงานกกิจเจริญบาดาลนะครับผมอีกเช่นเคยนะนำทีมโดย ช่างต๋องบาดาลซิ่งนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ 28 เมษายนนะฮะผมปี 2566 นะครับผมก็ได้มาทำการเจาะน้ำบาดาลอยู่ที่ บ้านคลองเคลมนะครับผมตำบลหนองเลิง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬของเรานะฮะผมบ่อนี้ก็เจาะเสร็จไปที่56 เมตรนะครับผม เป็นบ่อขนาด 6 นิ้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเป่าล้างบ่ออยู่นะครับ น้ำสวยๆเลย น้ำสวยๆนะฮะ ลูกค้าของเราก็เป็น FC นะฮะคุณตานะตอนนี้ก็มีช่างเจาะไปแล้วนะบ่อหนึ่งอยู่ใต้รถนะฮะเป็นบ่อขนาด 4 นิ้วบ่อเล็กนะ แต่ลงปั๊มไม่ได้ลงปั๊มได้แค่ 20 เมตรแล้วก็ติดนะฮะตอนนี้คุณตาแกทำแท้งสวยๆไว้ นี่ฮะโครงสร้างแท้งเหล็กกาวไนท์ไร้สนิมนะฮะ สวยๆกันเลย ตรงนี้ก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะฮะ น้ำเยอะๆฮะบ่อหนึ่งอยู่ใต้รถฮะ บ่อนั้น บ่อเล็กลงปั๊มไม่ได้นะ ก็ทีมงานเราก็มาจัดการให้นะฮะเราก็สำรวจก่อนทำการเจาะนะ ด้วยเครื่องรีซีทนะครับผม เครื่องที่ทันสมัย ค้นหาแหล่งน้ำที่ทันสมัยนะ รีซีท ทำการเจาะนะครับ น้ำสวยๆกันเลยทีเดียว ปริมาตรแถวนี้น้ำค่อนข้างจะดีนะฮะเป็นบาง ดีก็ดีครับผมบางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่น้ำน้อยนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ ส่งมาน้ำสวยๆ กันเลยฮะเป่าโอ้ทะลุแท้งเลยฮะ ลูกค้าท่านไหน FC ท่านไหนสนใจก็ติดต่อหาทีมงานกกิจเจริญบาดาลของเรานะฮะ นำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่งนะครับ วัยรุ่นบาดาล นะครับผมช่างก็จะเจาะอยู่ที่ จังหวัด นครพนม สกลนคร อุดรบึงกาฬมุกดาหารแล้วก็ไปนะฮะ หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผมสามารถติดต่อหาช่างได้เราก็รับประกันบ่อ1 ปีเจาะไม่ได้น้ำไม่คิดเงินฮะก็อยู่ที่ลูกค้าจะช่วยค่าน้ำมัน นะฮะเท่าไหร่นะครับช่างก็ไม่ได้เรียกร้อง โอ้น้ำพุ่งๆสวยๆเลยครับ กับแท้งสวยๆกาวไนท์นะฮะ เจาะทำการฟาร์มวัวฟาร์มควาย หญ้านะฮะบ้านคลองเค็มนะฮะตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ นะครับ FC บ้านนี้ก็เยอะหน่อยฮะ ลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นการพัฒนาบ่อนะฮะเป่าล้างบ่อ น้ำแรงๆอีกหนึ่งบ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกลับลาแล้วฮะ ลูกค้าไหนสนใจก็อย่าลืม ติดต่อทีมงานเรานะฮะ นำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายพบกันใหม่บ่อหน้าฮะเจอกับน้ำแรงๆอีกหนึ่งบ่อสวัสดีครับคิดถึงน้ำคิดถึงเราทีมงานช่างต๋องบาดาลซิ่ง